พ่อแม่น้องแอลลี่มาเจอกัน น้องแอลลี่อชิรยาทำให้พ่อแม่มาเจอกัน ขนมาทั้งครอบครัว น้องแอลลี่อชิรยา ออกงานใหม่ทำงานใช้หนี้ให้พ่อ 26 ล้าน สาวสวยคนเก่งกลับมาปล่อยซิงเกิลให้แฟนๆ ได้ติดตามในรอบ 2 ปีสำหรับนักร้องหน้าใสขวัญใจวัยรุ่น แอลลี่อชิรยานิติพล กับเพลง Boys Like You ที่ตั้งใจซุ่มฝึกแบบจัดหนักจัดเต็มที่ประเทศเกาหลี แถมยังอัปเกรดเลเวลความสวยขึ้น จนแฟนคลับกรี๊ดกราดกันเป็นแถว ซึ่งแอลลี่บอกว่าในเรื่องความสวยไม่ได้คิดว่าขนาดนั้น แค่ชอบแต่งตัว เพราะในชีวิตจริงก็ยังแต่งบ่อยๆ เสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนเดิม นอกจากนี้แอลลี่ยังบอกด้วยว่าถ้ามีโอกาสก็อยากขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ ส่วนเรื่องการแสดงถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นบทบาทที่ต่างไปจากตัวเลย หลังจากห่างหายไป 2 ปี งานแถลงข่าว แอลลี่ Comeback Showcase บอสกึ้งจัดหนักในเรื่องของโปรดักชั่นเวที แสงสีเสียง ดีงามไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิม เริ่มงานด้วยความประทับใจเมื่อบอสกึ้งขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกและพูดถึงแอลลี่ จากวันแรกที่เดบิวต์ในวัย 15 ขวบ วันนี้ตอนนี้โตเป็นสาววัย 18 ปีแล้ว พร้อมความสามารถอันล้นเหลือรวมถึงการทำงานที่เกาหลีใต้ตลอด 2 เดือน ก่อนจะเปิดมิวสิกวิดีโอเพลง Boys Like You ให้ชมพร้อมกันเป็นครั้งแรก จนถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการเปิดตัวแอลลี่อย่างสง่างาม เสียงฮือฮาเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยสะพรึงมาก เมื่อดนตรีเพลง Boys Like You เริ่มขึ้น สร้างความตกตะลึงยกกำลังสองกับการโชว์ที่ร้อนแรง แข็งแรง และเติบโตขึ้นอีกสเต็ปของแอลลี่ โดยแอลลี่พูดถึงการทำงานเพลงนี้ว่า เพลง Boys Like You เพลง Pop Dance ที่ตั้งใจอยากให้ทุกคนได้เห็นวิวัฒนาการด้านดนตรีของแอลลี่จริงๆ ทั้งเนื้อเพลง คอนเซปต์เพลง แอลลี่ได้มีส่วนร่วมกับโปรดิวเซอร์คูแคทด้วยค่ะ พร้อมทั้งเพลงนี้ได้ยูกะโอซึกิ โปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงที่เคยทำงานกับศิลปินเกาหลีใต้มากมาย มาช่วยเรียบเรียงด้วย ทำเพลงให้ดูละมุนขึ้นสนุกขึ้นค่ะ และออกแบบท่าเต้นโดยเอมี่ปาร์คค่ะ เพลง Boys Like You มีเนื้อหาที่เติบโตขึ้น กล้าพูดถึงความรักมากขึ้น คนแบบคุณนี่แหละที่ฉันสนใจ อย่าลืมกดไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แอลลี่ด้วยค่ะ โดยงานนี้นอกจากพัฒนาการในเรื่องของดนตรีและการโชว์ performance ที่เต็มเปี่ยมของแอลลี่แล้ว ภายในงานยังได้เพื่อนร่วมค่าย อย่างเชอแตมณมนสวัสยานนท์จากวงอารีนาและแทนไทยแทนไทยที่ประสานมาร่วมเปิดโชว์และแจมโชว์อีกด้วย โดยล่าสุดยอดวิว MV ก็ผ่านหลัก 200,000 ไปแล้ว